สวัสดีครับนี่พวกผมวิชัย ptt นะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับตัวL50 SP นะครับ L5018 SP นะครับ ตัวนี้เป็น Metallic Edition นะครับ ก็คือเป็นตัวครบรอบ 45 ปีมาแล้วนะครับ ตัวเป็นๆนะครับ วันนี้ก็มี ตัวรถให้ชมนะครับ มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะครับวันนี้ก็ที่เห็นความแตกต่างได้นะครับ ความแตกต่างได้ก็คือสีที่ล้อนะครับ สีที่ล้อจะเป็น สี เทาดำนะครับ ไม่ใช่สีดำซะทีเดียวเขาเรียกว่าสีเทาดำนะครับ ของล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังนะครับ ก็จะดู จริงสีเทาดำมันก็มีอยู่ในตัวเครื่องยนต์รถอยู่แล้วนะครับนะฮะสีเดียวกันเลยนะครับเครื่องยนต์รถนะครับ อันนี้เพิ่มขึ้นมาจากตัวธรรมดาก็คือสีจะเป็นสีเมทัลลิกนะครับ สีประกายมุกนะครับ ตัวนี้จะออกส้มแดงนะฮะออกเหมือนออกเพิ่มเป็นสีแดง นะครับ ซึ่งเทียบกับสีเดิมนี่สีเดิมตัวนี้นะครับ สีเดิม นะฮะอันนี้สีเดิมสีส้มนะครับ นะฮะเทียบกันดู สีก็จะ แตกต่างกัน เพิ่มความเข้มขึ้นมาเป็นจากสีส้มเป็นสีแดง ส้มแดงนะครับ ส้มแดง แล้วก็ โดดเด่นตรงไหนนะครับ ตรงนี้ไม่เป็นเพจนะครับ ตามที่เห็นไว้ตัวนี้เป็นแค่สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ ยาวมาตรงนี้นะครับ Metallic Edition นะครับ 45 ปีคูโบต้านะครับ ก็ จะมีความต่างก็มีที่หลังคานะครับ หลังคา แตกต่างก็มีสติกเกอร์ที่หลังคาให้ดูนะครับ ส่วนอื่นก็ ไม่มีอะไรแตกต่างมากนะครับยกเว้นสีนะฮะเนี่ยสีเป็นสีเมทัลลิกนะครับ สวยงามนะครับ เหมือนรถยนต์ สีเหมือนรถยนต์นะครับ ซึ่งเดิมจะเป็นสีที่ธรรมดานะครับ สีส้มธรรมดานะครับ ก็ ดูตรงนี้นะครับ ข้างหน้าไฟก็ยังเป็นไฟธรรมดานะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดานะครับ ยังไม่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ตรงนี้มุมทางนี้ก็อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ ตัวสติกเกอร์ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์ออกลายใหม่นะครับ ลายเทาดำนะครับ ด้านหลัง ยังไม่ต่างนะครับ ก็ จะมีมาให้ ประมาณนี้ครับ นี่อันนี้ ของหูลากนะครับ หูลาก แล้วก็สีนะครับ สีตัวนี้ก็ได้เป็นสีเมทัลลิกนะ ตัวนี้ยังเป็นสีส้มธรรมดาอยู่ ตัวนี้เป็นสีเมทัลลิกนะครับ เงาเงางาม เงาเงานะฮะเงาเงา ตัวนี้ก็สีเมทัลลิกนะฮะ แม้แต่ตัว บังโคลน ก็ได้เป็นสีเมทัลลิกนะครับ สีบังโคลนนะครับ สีตรงนี้ก็เป็นสีเมทัลลิกหมดเลยนะครับ นะครับ ส่วนอื่นก็ยังเหมือนเดิมครับแตกต่างอยู่ที่สีแล้วก็สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ นะครับสีก็เป็นรุ่น 45 ปีของคูโบต้านะครับ 45 ปีคูโบต้าซึ่งเมื่อก่อนเกิดมาเราเห็นคูโบต้าก็จะเป็นเครื่องยนต์ เดินตามนะครับตั้งแต่ 8 แรงม้า นะครับ ให้ดูมุม ภายนอกนะครับมุมภายนอก มุมกว้างๆหน่อยนะครับ ก็จะสีก็จะต่างกันกับสีธรรมดานะฮะเนี่ยที่สีเดิมก็จะออกสีส้มอย่างนี้นะครับ สีก็จะต่างกัน จริงๆเนาะจริงๆเนี่ยถ้าชุดใบมีด ถ้าเป็นสีเดียวกันก็ จะสวยกว่านี้นะผมว่านะ แต่ตัวนี้น่าจะประกอบคนละตอนนะครับเพราะว่าตัวชุดใบมีดน่าจะประกอบที่หลังนะครับเพราะว่าชุดตัว body เนี่ยน่าจะทำมาจากโรงงานนะครับ ตัวล่างนี่ก็คือประกอบที่หลังกับตัว หลังคานะครับหลังคาเป็นสีส้มธรรมดานะครับสีส้มธรรมดา สีเมทัลลิกได้ก็คือตัวบังโคลนนะฮะ โอ้โหอย่างเท่เลยฮะ กล้าใช้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะสีสวยเกินไป <laughs> นะฮะสีตรงนี้เมทัลลิกหมดเลยนะครับ นะชุดนี้ก็คือกองไฮดรอลิกนะครับกองไฮดรอลิก สีออกเป็นเทาดำนะครับล้อเป็นเทาดำ ก็ไม่มีอะไรต่างมากนะครับ L5018 ครับเริ่มต้นที่ฟรีดาวนะครับอุปกรณ์3ชิ้นเลือกได้นะครับ อุปกรณ์3ชิ้นเลือกได้เลือกชิ้นที่1ก็คือใบมีดนับ1นะครับใบมีดนับ1อุปกรณ์อีก2ชิ้นนะครับอีก2ชิ้นอยู่ที่ ชุดท้ายนะครับชุดลากท้ายก็คือพวกผาน ไถนะครับไถก็จะมีผาน4ใบ22แล้วก็ผาน6ใบ24หรือโรตารี่นะครับ ใครจะเอาไปทำไร่ก็เป็นใบมีด ผาน4ผานพรวนนะครับผาน6นะครับ ใครเอาไปทำนาก็เป็นใบมีดผานพรวนโรตารี่นะครับเรียกว่าชุดทำนานะครับผมเริ่มต้นที่ฟรีดาวนะครับ ทั้งนี้นั้นอยู่ที่เครดิตลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าเครดิต ตรวจสอบเครดิตแล้วเครดิตลูกค้าไม่สูงมากก็อาจจะได้เพิ่มเงินดาวนะครับเพื่อให้ได้ จำนวนงวดราคางวดที่ส่งถูกลงนะครับ ก็50แรงนะครับ50แรง เครื่องยนต์ 2,434 ซีซีเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับ ชุดคานชุดอะไรยังเหมือนเดิมนะครับ ตัว L50 นะครับตัวนี้ ยังเป็น ตัว ที่มาที่ยังไม่มีเขาเรียกว่ากระทะที่สามารถขยับฐานล้อได้นะครับยังเป็นแบบรุ่นขยับไม่ได้นะครับ ถ้าขยับไม่ได้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาครับเราแค่ สลับล้อนะครับ สลับล้อเอาล้อฝั่งนี้มาไว้ฝั่งนี้ เอาฝั่งนี้มาไว้ฝั่งนี้ นะครับ มันก็จะกว้างขึ้น อีกประมาณ 5 เซน 4-5 เซนนะครับ ตัวนี้ครับสำคัญเวลาเราไปลงน้ำลุยน้ำหรือลุยโคลนนะครับ ถ้าโคลนมันมาติดตรงนี้แล้วมันมือเข้าไปล้วงไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราขยับเปลี่ยนสลับล้อเนี่ย สลับล้อมันจะสามารถล้วงเข้าไปได้ มือเราจะเข้าไปได้ มันก็จะกว้างออกประมาณ5เซน 4-5 เซนนะประมาณนี้ครับประมาณนี้ หรือดีไม่ดีก็ประมาณ8เซนผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าออกแน่นอน ตรงนี้สามารถเอามือล้วงเข้าไปได้แน่นอนล้วงโคลนนะฮะล้วงโคลน ส่วนอื่นก็ยังเป็น ส่วนเดิมๆเหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่ารุ่นนี้เขา ลงตัวแล้วนะครับ ลงตัวแล้ว นะครับเขาทำมาเป็นรุ่น หลายปีมาครับหลายปีมาแล้วนะครับ เป็นรุ่นไม่ใช่รุ่นทดลองครับ คือไม่ได้เชนมาเรื่อยๆครับ ตัวไหนไม่ดีก็ทางคูโบต้าก็แก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีแค่สติกเกอร์เพิ่มขึ้นมากับสีเมทัลลิกนะครับ ที่อาจจะเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ส่วนพวกกาดพวกนี้ก็ยังเป็นสีธรรมดานะครับ เป็นดำธรรมดากับเงาธรรมดานะครับ ยังไม่เป็นสีเมทัลลิก เมทัลลิกก็จะมีชุด body ทั้งหมดนะครับ ชุด ฝากระโปรง ชุด เขาเรียกว่าชุดไฟนะครับ พวกตัวนี้นะครับ body ที่มาจากโรงงาน พวกนี้ก็จะเป็นสีเมทัลลิกทั้งนั้นนะครับ ก็อันอื่นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้ก็ลงตัวอยู่แล้วครับ ลงตัวอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่คูโบต้าจากเกษตรยนต์หนองบัวลำพูนะครับ หรือติดต่อที่เบอร์โทรวิชัยครับ 0833383507 0833383507 นะครับ ก็วันนี้มามีแค่รุ่น L5018 นะครับ ได้ศูนย์ละคัน dealer ละคันนะครับ ส่วน L40 ผมยังไม่เห็นนะ แต่เห็นโฆษณาบอกว่ามี แต่ว่าวันนี้มีมาให้ดูแค่ L5018 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ